มาเจอกันคุณครูน้ำผึ้งใน อี พี ที่สี่นะคะ ไฟฟ้าสถิต topic ของเราวันนี้จะเป็นเรื่องความต่างศักย์เนื่องจากสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูน้ำผึ้งจะเริ่มต้นจากการให้พวกเราได้ทำความเข้าใจกับคำสองคำนี้คือคำว่าศักย์ไฟฟ้าและความต่างศักย์นะ โอเคไหมผ่านรูปสองรูปนี้นะคะ ว่าปรากฏการณ์แบบไหนจะเรียกว่าศักย์ไฟฟ้า ปรากฏการณ์แบบไหนจะเรียกว่าความต่างศักย์โอเคไหมมาดูรูปที่หนึ่งกันก่อน ในนี้นะคะคุณน้ำผึ้งมีประจุบวก Q ใหญ่ๆหน่อยนะ สีเหลือง วางอยู่ในสนามไฟฟ้า E นะคะ ซึ่งจากภาพนี้เราจะเห็นว่าประจุบวก Q เนี่ยมีทิศทางไปตามสนามไฟฟ้าเหมือนกันเนาะ คุณน้ำผึ้งทวนให้นิดนึงว่าถ้าเป็นประจุบวก สนามไฟฟ้ากับประจุบวกจะมีทิศทางไปทางเดียวกัน โอเคไหม แต่ถ้าประจุเป็นประจุลบ สนามไฟฟ้ากับประจุลบจะมีทิศทางสวนทางกัน อ่า อันนี้ทวนให้นะ ทีนี้กลับมาดูรูปที่หนึ่งของเรา ปรากฏการณ์ในรูปที่หนึ่งเนี่ย ก็คือประจุบวก Q ของครูอยู่ณตำแหน่ง A นะคะ อยู่ณตำแหน่ง A นะลูก ซึ่งประจุบวก Q ตอนนี้ถ้าจินตนาการภาพก็คือมันกำลังปล่อยพลังงานออกมา แล้วก็ทำให้เกิดสนามไฟฟ้านะคะ ซึ่งการปล่อยพลังงานของมันออกมาเนี่ยทำให้เกิดแรงด้วย ซึ่งแรงนี้เราหาได้จากประจุของมันเองที่เราต้องการที่จะหาหรือว่าประจุนั้นน่ะที่ตำแหน่ง A นั้นน่ะคูณอยู่กับค่าสนามไฟฟ้า เพราะว่ามีแค่ค่าสองค่าเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดแรง แรงนะการกระทำของประจุนั้นในสนามไฟฟ้า โอเคไหม ซึ่งตรงเนี้ยณตำแหน่ง A เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ไปไหนทำได้แค่อยู่กับที่แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมา ฉันก็อยู่กับที่แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าศักย์ไฟฟ้า ตรงนี้เราเรียกว่าศักย์ไฟฟ้า อ่ะ พาร์ทมาดูรูปที่สองนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากเดิมที่มันเคยอยู่นะตำแหน่ง A ฉันก็ยังอยู่ที่เดิม ฉันยังปล่อยพลังงานออกมาเหมือนเดิม ทิศทางของฉันก็ไปตามแนวของสนามไฟฟ้าเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง มันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ฉันดิ้นอยู่ดีๆเนี่ย แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไปอยู่ตำแหน่งใหม่ ในนี้ภาพจำลองของคุณน้ำผึ้งก็คือมันเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่งตำแหน่ง A ลิ้นเริ่มพันกันละ มาอยู่ที่ตำแหน่ง B มาอยู่ที่ตำแหน่ง B การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของเขาอ่ะ เขายังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะลูก คือปล่อยพลังงานออกมาแล้วทำให้เกิดสนามไฟฟ้า แต่เขาเปลี่ยนตำแหน่ง A จากเดิมของเขามาอยู่ที่ตำแหน่ง B ปรากฏการณ์แบบนี้จะทำให้เกิดความต่างศักย์ นี่ไงมาแล้ว ทำให้เกิดค่าความต่างศักย์ ซึ่งในภาพนี้มีตัวแปร D เกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ต้องไปตกใจอะไรมาก เพราะว่าตัวแปร D ก็คือแค่ระยะกระจัดที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่ง A มายังตำแหน่ง B นะ คุณครูน้ำผึ้งเขียนไว้ให้ว่าเป็นระยะ ประจักษ์ โอเคนะคะนี่ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่จะเรียกว่าความต่างศักย์นั่นเองจากเดิมทวนไปนะในรูปที่หนึ่ง เรียกว่าเป็นศักย์ไฟฟ้าเพราะว่าประจุนั้นทำหน้าที่ของมันอยู่ในสนามไฟฟ้าธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถหาแรงได้จากการที่ประจุนั้นคูณด้วยสนามไฟฟ้าถูกไหมลูกแต่ รูปที่สองเกิดขึ้นจากประจุเดิมเลยตำแหน่ง A แต่ว่ามันมีการเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดิมของมันไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ทำให้เกิดความต่างศักย์เกิดขึ้นโอเคนะอันนี้เห็นแล้วนะว่าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าศักย์ไฟฟ้าเมื่อไหร่ที่เรียกว่าความต่างศักย์นะคะทีนี้เราลองไปดูว่าจากที่มันเป็นศักย์ไฟฟ้ามันเป็นความต่างศักย์แล้วเนี่ยเราสามารถหาค่าอะไรได้จากปรากฏการณ์นี้บ้างนะคะไปดูในสไลด์ต่อไปนะคะ โอเค ค่าแรกที่เราจะหาได้ก็คืองานหรือตัว W นั่นเองนี่งานหรือตัว W นั่นเองคุณน้ำผึ้งขออธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องงานทางฟิสิกส์นิดนึงนะ พอเราพูดเรื่องงานเนี่ย อ่ะเราสังเกตปรากฏการณ์ง่ายๆสมมุติว่าคุณน้ำผึ้งมี กระเป๋า อ่ะมีกระเป๋าครูวางกระเป๋าไว้แล้วครูอุ้มกระเป๋านี้ขึ้นมาแบบนี้ มีมีแรงเกิดขึ้นนะ แต่ไม่มีงานเกิดขึ้นเพราะงานจะต้องเกี่ยวข้องกับระยะทาง ต้องมีระยะทางเกิดขึ้นด้วยนะคะทีนี้แต่ถ้าครูเอากระเป๋านั้นน่ะวางไว้ที่พื้นแล้วครูลากกระเป๋านี้ไป ครูลากกระเป๋านี้ไปแบบนี้จะเรียกว่าเกิดงาน แบบนี้จะเรียกว่าเกิดงานทีนี้ครูน้ำผึ้งขอ adapt เรื่องความเข้าใจเรื่องงานเนี่ยมาสู่ภาพที่สองเมื่อกี้นี้จำได้ไหมลูกรูปที่สอง รูปที่สองนะคะก็คือประจุบวก Q ของครูน้ำผึ้งจากเดิมที่มันอยู่ในตำแหน่ง A เนี่ยมันมีการเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่ง B เป็นระยะ D ใช่ไหมคะสิ่งที่เราหาได้ตอนแรกเราหาแค่แรงได้ก่อนก็คือแรงที่ประจุบวก Q เนี้ยกระทำกับสนามไฟฟ้า แต่พอมีการเคลื่อนที่แสดงว่ามีระยะเกิดขึ้นอ่ามีระยะเกิดขึ้นถูกไหมลูกมีแรงเกิดขึ้นเราหาได้เพราะฉะนั้น หาค่างานได้ไหมหาค่างานได้นะคะอธิบายง่ายๆคืองานคุณน้ำผึ้งให้เป็นตัวแปร W นะที่เกิดขึ้นจากการที่ประจุนั้นเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B หาได้จากแรง แรงอะไรแรงที่ประจุนั้นนะกระทำกับ สนามไฟฟ้าถูกไหมคูณด้วยระยะที่เกิดขึ้นก็คือระยะการเปลี่ยนแปลงจากตำแหน่ง A มายังตำแหน่ง B เราก็เลยสามารถอธิบายได้ว่างานนั้น หาได้จากประจุที่อยู่ในสนามไฟฟ้าคูณด้วยระยะที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นั้นโอเคไหมอันนี้จะได้ใช้บ่อยๆนะคะสมการนี้นะ โอเคพอมาดูกรอบสีชมพูข้างล่างเอ๊ะคุณครูขาทำไมมันมี อี พี มันมี อี เค เกิดขึ้นซึ่ง อี พี และ อี เค ก็คือพลังงานศักย์แล้วก็พลังงานจลน์ใช่ไหมลูกเขียนไว้ก่อนนะ E ศักย์ กับ E จลน์ part ต่อไปนี้คุณครูน้ำผึ้งจะอธิบายให้ฟังว่า เมื่อไหร่ที่มันจะทำให้เกิดพลังงานศักย์และเมื่อไหร่ที่จะทำให้เกิดพลังงานจลน์ คือปรากฏการณ์เล็กๆแบบนี้ที่ทำให้เกิดสนามไฟฟ้ามีการเคลื่อนที่มีงานเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆของประจุจากตำแหน่ง A มาตำแหน่ง B เนี่ยมาตำแหน่ง B เนี่ยก็มีพลังงานเกิดขึ้นเหมือนกันนะ พลังงานอะไรจะเกิดขึ้นตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ต่อไปนะคะ โอเค มาเข้าสู่ part ของพลังงานตามรูปที่สองคุณน้ำผึ้งยังให้รูปที่สองเป็นรูปอ้างอิงอยู่นะ รูปที่สองนะก็คือมีประจุที่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมลูกจากตำแหน่ง A มายังตำแหน่ง B มีระยะกระจัดเกิดขึ้นก็คือตัว D ถูกไหมเมื่อกี้นี้เราอธิบายเรื่องงานไปแล้วได้แล้วนะคะทีนี้ พอเกิดงานแล้วยังไงต่องานที่เกิดขึ้นก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมาอ่ะเขียนไปก่อนตอนนี้มีการเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B อ่ะให้เห็นภาพนะจาก A ไปหา B เกิดอะไรขึ้นระหว่างทางเกิดงานขึ้นระหว่างทางจาก A ไป B แล้วงานนี้ก็ปลดปล่อยพลังงานออกมา ซึ่งพลังงานนี้มีสองแบบมีพลังงานที่เป็นพลังงานศักย์และ พลังงานที่เป็นพลังงานจลน์นะลูกนะ อี เค พลังงานเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะน้องก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ข้างบนนะลูกเดี๋ยวมันจะไปสับสนกับสนามไฟฟ้าเนาะสนามไฟฟ้าเป็น ปริมาณเวกเตอร์นะโอเคอ่ะ ตอนนี้เห็นแล้วนะว่าปรากฏการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นทอดๆนะคุณน้ำผึ้งจะมาโฟกัสที่พลังงานก่อน ตอนนี้ ที่ A เนี่ย อ่ะไม่ใช่สิที่ตำแหน่ง A ที่ Q อยู่นะตำแหน่ง A เนี่ยตรงเนี้ยมีพลังงานศักย์เกิดขึ้นนะคะซึ่งพลังงานศักย์หาได้จาก เอ็ม จี คูณกับ H ใช่ไหมแต่ถามว่า H คืออะไร H ในที่นี้คือให้จินตนาการว่า ถ้าครูให้ A อยู่ที่ตำแหน่งสูงๆแล้วถูกปล่อยลงมา เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งใช่ไหมจากตำแหน่ง A มายังตำแหน่ง B บริเวณนี้บริเวณจุดแรกของคุณครูเนี่ย มันมีพลังงานเขาเรียกว่าพลังงานศักย์ณบริเวณนี้ก็คือณตำแหน่งเดิมของมันที่มันก็ ปล่อยพลังงานมาอยู่ในสนามไฟฟ้าของมันแต่พอมันมีการเคลื่อนที่ย้ายจากตำแหน่ง A ลงมาตำแหน่ง B นะคะภายใต้แรงโน้มถ่วงนะเรามองไม่เห็นนะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุใดๆก็ตามในโลกที่มันมีแบบ จะจะขนาดจุลเล็กขนาดไหนก็แล้วแต่ก็จะอยู่ภายใต้แรงโน้มถ่วงขอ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 งโลกเพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ณตำแหน่ง A เนี่ยก็หาได้จาก เอ็ม จี คูณกับ H หรือระยะที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้คุณน้ำผึ้งก็ให้ ตำแหน่งอ้างอิงคือตำแหน่ง B ตำแหน่งสุดท้ายเพราะว่า จะอธิบายให้ฟังว่าจากการเคลื่อนที่จาก A มาหา B ที่มันเกิดศักย์ไฟฟ้าเกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานยังไงตอนแรกที่มันอยู่ณตำแหน่ง A ครูบอกแล้วว่ามันเกิดพลังงานศักย์ใช่ไหม แล้วพอมันเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A ลงมาเรื่อยๆพลังงานศักย์ของมันค่อยๆลดลงนะลูกพลังงานศักย์ค่อยๆลดลงจนพลังงานศักย์นั้นเป็นศูนย์ก็คืออยู่กับที่แล้วอยู่ตำแหน่ง B แล้วนะคะฉันหยุดอยู่ที่นี่แล้วเออ แล้วยังไงต่อจากพลังงานศักย์ มากๆมากๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตำแหน่ง B เนี่ยแล้วหยุดอยู่ตรงตำแหน่งอ้างอิงเนี่ยจากพลังงานศักย์กลายเป็นพลังงานจลน์ทันทีเพราะเป็นพลังงานที่อยู่นิ่งอยู่กับที่ถูกไหมแต่ ถามว่าพลังงานเปลี่ยนแปลงไปไหมตามกฎการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยพลังงานไม่ได้สูญหายไปไหนแต่แค่เปลี่ยนรูปหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมของมันน่ะถูกไหมมันก็เลยทำให้ตัวมันเองจากที่เคยเป็นพลังงานศักย์ ก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นพลังงานจลน์เออค่าลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเล็กๆเรื่อยๆจนถึงเป็นพลังงานจลน์นะคะทีนี้ เจ้ากรอบสีชมพูเมื่อกี้นี้ที่คุณครูน้ำผึ้งให้มา เราจะไปอธิบายในสไลด์ต่อไปว่าแล้วมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันยังไงเพื่อที่จะหาค่าได้โอเคไหมอ่ะไปดูในสไลด์ต่อไปนะคะ โอเคครูอธิบายมาหมดแล้วนะว่า งานเกิดขึ้นตอนไหนพลังงานเกิดขึ้นตอนไหนพลังงานศักย์ที่ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเปิดมาเกิดเป็นพลังงานจลน์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรโอเคนะแล้วกรอบสีชมพูที่ว่าก็คือกรอบนี้นี่นะ อธิบายอีกทีนึงคือ งานที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของประจุบวก Q เนี่ยจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B นะคะหาได้จากประจุนั้นที่อยู่ในสนามไฟฟ้านั้นๆนะคะ แล้วก็คูณด้วยระยะกระจัดถูกไหมอันนี้คือเราหาค่างานได้แล้วยังไงต่องานนั้นทำให้เกิดพลังงาน ซึ่งพลังงานมีสองพลังงานพลังงานศักย์ก่อนเลยตอนแรก เดลต้าก็คือการเปลี่ยนแปลงเนาะมีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ลดลงเรื่อยๆก็เลยเป็นค่าติดลบนะลูกนะสุดท้ายแล้วพลังงานศักย์นั้นกลายร่างเป็นอะไรเป็นพลังงานจลน์นะคะเพราะฉะนั้น สามสี่ พจน์เนี้ยที่อยู่ในสมการเนี้ยมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมดเลยมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันหมดเลยจากเป็นงานเป็นงานแล้วไปหาได้ว่างานนี้เกิดขึ้นจากแรงที่อยู่ในสนามนั้นคูณกับประจุที่เราเอามาถูกไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นจากงานก็เกิดเป็นพลังงานพลังงานเป็นพลังงานศักย์ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นพลังงานจลน์ นี่ สมการนี้เดี๋ยวจะได้เอาไปใช้ตอนแก้ไขโจทย์นะคะ โอเคสไลด์นี้จะดูเป็นแบบคอนเทนต์นิดนึงนะแต่ว่าคุณครูน้ำผึ้งจะอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆนะคะคือมันมีตัวแปรใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปร U ซึ่งมันเป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นจากหนังสือหลักสูตรนะในปี สอง ห้าหกศูนย์ ก็คือปีที่ผ่านมาที่เขามีการปรับเปลี่ยนหลักสูตร ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันคือค่าพลังงานศักย์นั่นเอง อันนี้ไม่ต้องตกใจ อันต่อมาในสไลด์นี้เขาก็พูดถึงเรื่องค่าศักย์ไฟฟ้า ค่าศักย์ไฟฟ้าคืออะไรจำได้ไหมศักย์ไฟฟ้าคืออะไรความต่างศักย์คืออะไรศักย์ไฟฟ้าคือรูปที่หนึ่งนะรูปที่หนึ่งในสไลด์แรกๆเลยที่ครูน้ำผึ้งอธิบายให้ฟังว่าแบบนี้จะเรียกว่าศักย์ไฟฟ้าคือจุดประจุที่มันกระทำที่มันกระทำอยู่ในสนามไฟฟ้าก็คือปล่อยพลังงานออกไปยังไม่มีการเคลื่อนที่ของประจุตรงนั้นเรียกว่าศักย์ไฟฟ้าใช่ไหมในรูปที่หนึ่งอ่ะ ไอ้ศักย์ไฟฟ้าเนี้ยหาได้จากพลังงานศักย์ณตัวมันเองตอนนั้นนะคะหารด้วยประจุก็คือประจุตัวมันเองก็คือที่ครูน้ำผึ้งยกตัวอย่างไปอ่ะมันเป็นประจุบวก Q ใช่ไหมแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นพิจารณาโจทย์แบบใหม่เป็นประจุลบ Q แล้วมีขนาดใหญ่ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงค่าประจุนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแต่ใช้สูตรเดิมเลยคือค่าศักย์ไฟฟ้านั้นหาได้จากพลังงานศักย์ส่วนด้วยประจุไฟฟ้าซึ่งหน่วย J per คูลอมเนี่ยก็คือจูล per คูลอมเนี่ยเรียกอย่างหนึ่งได้ว่าเป็นหน่วยโวลต์นะลูกก็คือ V จุดนะคะ ทั้งหมดที่ครูน้ำผึ้งพูดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในไอ้ติ๊กถูกสามติ๊กนี้นะดูนะตำแหน่งของประจุเปลี่ยนค่าศักย์ไฟฟ้าเปลี่ยนแน่นอนตำแหน่งเปลี่ยนจากตำแหน่ง A ที่อยู่เฉยๆเปลี่ยนมาเป็นตำแหน่ง B ค่าศักย์ไฟฟ้าก็เปลี่ยนแน่นอนอ่ะอันต่อมาขนาดประจุเปลี่ยนค่าศักย์ไฟฟ้าก็เปลี่ยนแน่นอน ถ้าประจุที่เราให้พิจารณานั้นเป็นประจุบวก Q ที่มีขนาดเล็กแค่หนึ่งคูณสิบกำลังลบหกคูลอม มันก็จะมีค่าศักย์ไฟฟ้าค่าหนึ่งแต่ถ้ามันใหญ่ขึ้นค่าประจุมันมากขึ้นค่าศักย์ไฟฟ้ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะสุดท้ายอะไรเขาบอกว่าหน่วยศักย์ไฟฟ้าอันนี้พูดไปแล้วมีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ ต่อมา สุดท้ายนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรอ๋อไอ้กรอบสีชมพูข้างล่างพวกเราไม่ต้องไปหนักใจนะไม่ต้องไปหนักใจถ้าเราเข้าใจเราจะอธิบายสมการนี้ได้เลย เขาบอกว่างานที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของประจุจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B อ่ะ คิดเป็นภาพเวลาคิดคิดเป็นภาพจาก Q อ่ะคุณน้ำผึ้งเขียนก่อนอ่ะจากตำแหน่ง A มีการเปลี่ยนแปลงมาที่ตำแหน่ง B ถูกไหมลูกภาพนี้อธิบายผ่านมาแล้วนะในสไลด์ที่เมื่อกี้นี้นะ อ่ะช่วยมาอธิบายอันนี้ จะสามารถหาได้จากการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์ถูกไหม อันแรกเลยคือ หาได้จากการเปลี่ยนแปลงของพลังงานศักย์เพราะอะไรเพราะว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของประจุ A เอ้ยประจุ Q นะตำแหน่ง A ย้ายมาหาประจุ Q นะตำแหน่ง B คือประจุเดิมแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดพลังงานศักย์โอเคอันนี้คือคุณน้ำผึ้งอธิบายอันที่หนึ่งอันที่สองคืออะไรคือประจุที่เกิดการเออเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าจากเดิมที่ศักย์ไฟฟ้าสมมติว่าคุณน้ำผึ้งให้ศักย์ไฟฟ้าณตำแหน่ง A นี่คือสิบ พอมันเปลี่ยนแปลงมาอยู่ที่ตำแหน่ง B แล้วมันเหลือสาม นั่นหมายความว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยหาได้จากไอ้ประจุนั้นนะคูณด้วยการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากสิบเหลือสามอันนี้คือ อันที่สอง พอมาเจออันที่สามสมการที่สามเนี่ย ไม่ต้องไปหนักใจนะลูกสมการที่สามกับสมการที่สี่จริงๆมันคือสมการเดียวกันเลยแต่แค่พิจารณาคนละตำแหน่งเฉยๆอันแรกเรารู้แล้วว่า delta V ก็คือ วี บี ลบ วี เอ ถูกไหมคำว่า delta คือการเปลี่ยนแปลงอ่ะแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าจากตำแหน่งหนึ่งมายังอีกตำแหน่งหนึ่ง อันที่อันที่บอกว่าลบ Q คูณด้วย วี บี ลบ วี เอ เนี่ยมันคือการพิจารณาจากตำแหน่งของ B ไปหา A จากตำแหน่งปลายไปหาตำแหน่งต้นแต่ ถ้าเราเปลี่ยนจากการพิจารณาจากตำแหน่ง A เคลื่อนที่มาหาตำแหน่ง B เราก็ใช้สมการที่สี่เห็นไหมมันคือเหตุการณ์เดียวกันแค่เราดูเฉยๆว่าเราจะพิจารณาจากตรงไหนไปหาตรงไหนเท่านั้นเองนะคะอันนี้คือความเข้าใจในสไลด์นี้นะลูกนะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเจอ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้แล้วของ อี พี นี้ก็คือครูน้ำผึ้งพูดเรื่องค่าความต่างศักย์มายืดยาวมากแต่ทีนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำคัญเลยคือความต่างศักย์เนื่องจากสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอหมายความว่าไงหมายความว่า ประจุไฟฟ้าที่อยู่ในสนามไฟฟ้าแล้วสนามไฟฟ้าเนี้ยเกิดขึ้นสม่ำเสมอไม่มีลดมีค่าสม่ำเสมอเท่าเดิมเลยประจุไฟฟ้าเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเป็นยังไง พวกเราดูในภาพนี้นะอันนี้จะเป็น part ของการคำนวณนะลูกนะ ครูน้ำผึ้งอธิบายให้ฟังประจุไฟฟ้าบวก Q ที่ตำแหน่ง A มีการเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่ง B เมื่อกี้นี้มันมีการเปลี่ยนแปลงรูปนิดหน่อยจากรูปที่เป็นแนวตั้งเนาะ แบบนี้ไม่ต้องไปสับสนนะมันคือเหตุการณ์เดียวกันเลยมันคือเหตุการณ์เดียวกัน เขียนไว้ก่อนเผื่อมีคนงงมันคือเหตุการณ์เดียวกันนะจากตำแหน่ง A มายังตำแหน่ง B เป็นระยะทางเป็นระยะกระจัด D อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่ในแนวนอนเท่านั้นเอง ประจุบวก Q ก็เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของสนามไฟฟ้าเนาะอ่ะทีนี้ แต่ว่ามันจะมีคำว่าความต่างศักย์เนื่องจากสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอสม่ำเสมอคือสนามไฟฟ้าอยู่ที่สมมุติว่าอยู่ที่ หกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า อย่างเงี้ย แล้ว ไม่ไม่ว่าประจุบวก Q เนี้ยจะไปอยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ตามในสนามไฟฟ้านี้สนามไฟฟ้านี้ก็จะมีค่าเท่าเดิม สม่ำเสมอเท่าเดิม พอมาพูฟเข้าสู่เรื่องของการคำนวณเนี่ยดูดูบรรทัดแรกไปดูดูทีละบรรทัด <coughs> หูเริ่มคอแห้งละ <laughs> อ่ะดูนะ work ก็คืองานที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของประจุจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B เราหาได้จากการเปลี่ยนแปลงก็คือ delta V ถูกไหมลูกคูณด้วยประจุที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือประจุบวก Q ของเรานั่นเองนะใส่สัญลักษณ์ลบเพราะอะไร เพราะว่าเรา พิจารณาจากตำแหน่ง B มาหาตำแหน่ง A นะ ซึ่งมันสวนทางกันกับการเคลื่อนที่ของประจุบวก Q ใช่ไหม มันก็เลยเป็นลบ Q นะ ทีนี้ถ้าเราต้องการหา การเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็แค่ย้ายค่า Q ถูกไหมย้ายค่า Q อ่ะดูดีๆค่อยๆดูสมการ ย้ายค่า Q มาทำอะไรเอามาหารฝั่งนี้ถูกไหมเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นบรรทัดที่สอง ต่อมาบรรทัดที่สามเรารู้ว่า งานที่เกิดขึ้นจากตำแหน่ง A มายังตำแหน่ง B เนี่ยหาได้จากประจุนั้นในสนามไฟฟ้านั้นคูณด้วยระยะกระจัดที่เกิดขึ้นถูกไหมนี่ อ่าเพราะฉะนั้น เราก็เปลี่ยนค่าจาก W ของ A ไปหา B เปลี่ยนเป็น คิว อี ดี ค่า Q กับค่า Q ตัดกันได้เพราะฉะนั้น ศักย์ไฟฟ้าจากตำแหน่ง B ไปหาตำแหน่ง A มีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้าคูณด้วยระยะกระจัดถูกไหมลูกอ่านะโอเคไหมแล้ว วี บี ลบ วี เอ ก็คือ delta V วี บี และ วี เอ คือ delta V ก็คือการเปลี่ยนแปลงของศักย์ไฟฟ้าใช่ไหมคะมีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้าคูณด้วยระยะกระจัดสนามไฟฟ้าคูณด้วยระยะกระจัดแต่ทีนี้ทำไมถึงมีเครื่องหมายลบเครื่องหมายลบเครื่องหมายลบตลอดเลยพวกเราดูนะ ไอ้เครื่องหมายลบเนี่ยมันมีความหมายว่าสนามไฟฟ้าที่มีทิศพุ่งเนี่ยจากศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังศักย์ไฟฟ้าต่ำพูดอย่างนี้งงจังเลยอธิบายง่ายๆก็คือ ประจุไฟฟ้าเดิมจากที่มันมีอยู่คือบวก Q นะตำแหน่ง A เนี่ยอ่าบวก Q นะตำแหน่ง A ถ้ามันมีทิศพุ่งไปทางนี้ไปตามสนามไฟฟ้าแล้วก็ไปเกิดตำแหน่งใหม่ของมันคือตำแหน่ง B เนี่ยนะคะคุณภูน้ำพึ่งจะบอกว่า ค่าศักย์ไฟฟ้าบริเวณ A เนี่ยจะมีค่าสูงมากๆและมันก็จะค่อยๆลดหลั่นลงไปเรื่อยๆไปสู่บริเวณใหม่ของมันมันยังเป็นประจุเดิมแต่ว่าอยู่ที่ตำแหน่งใหม่แล้วศักย์ไฟฟ้าของมันก็คือลดลงเพราะว่าอะไรการเคลื่อนที่ของมันพลังงานถูกปลดปล่อยออกมาใช่ไหม พลังงานถูกปลดปล่อยออกมาจากพลังงานเดิมของพลังงานศักย์ที่มีอยู่จากการเคลื่อนที่มันก็ค่อยๆหมดแรงอ่ะแล้วก็มาอยู่ในจุดที่มาแบบตำแหน่งใหม่พลังงานของมันเปลี่ยนไปจนอาจจะแบบพลังงานพลังงานศักย์ของมันเป็นศูนย์เลยเปลี่ยนเปลี่ยนร่างเลยอ่ะเป็นเป็นเหลือแค่พลังงานจนแล้วอยู่นิ่งอยู่กับที่อย่างเงี้ย นั่นบ่งบอกว่าการทิศทางของ สนามไฟฟ้าเนี่ยจะมีทิศพุ่งจากบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงก็คือตรงตำแหน่ง A เนี่ยเข้มข้นมากเลยพอเคลื่อนที่ผ่านไปมันก็มีค่าศักย์ไฟฟ้าต่ำลงเขาก็เลยเขียนเป็นกรอบไอตัวหนังสือสีน้ำเงินเนี่ยว่าสนามไฟฟ้ามีทิศพุ่งจากศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังที่ที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำใช่ไหมลูก V สูง ไปหา V ต่ำอันนี้จำเลยนะ จำเลยนะคะ โอเค พอเราเข้าใจละว่า ศักย์ไฟฟ้าคืออะไรความต่างศักย์คืออะไร สนามอ่าไม่ใช่สิพลังงานที่เกิดขึ้นมีพลังงานอะไรบ้างแล้วเราหาค่าได้ยังไงบ้างทีนี้ก็สู่การ adapt ละทีนี้เราลองไปดูในโจทย์ว่า คุณครูน้ำพึ่งจะพาพิจารณาเรื่องอะไรบ้างลองนะคะอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอณจุด A จุด B และจุด C นะคะอยู่ที่ตำแหน่งดังรูปจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อไหนถูกต้อง มาดูรูปก่อน มีตำแหน่ง A ตำแหน่ง B แล้วก็ตำแหน่ง C อยู่ในสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ เมื่อกี้คุณน้ำพึ่งอธิบายไปแล้วนะว่าคำว่าสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอคืออะไร คือทุกๆตำแหน่งไม่ว่าจะตรง A หรือ B หรือ C เนี่ยมีค่าสนามไฟฟ้าเท่ากันหมดเลยนะคะ ทีนี้ เขาก็ถามว่าข้อกอไก่เนี่ยถูกต้องไหม ถูกตรงไหม เขาบอกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด A มากกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด B จริงหรือเปล่า ศักย์ไฟฟ้าที่จุด A กับที่จุด B จริงหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่เพราะอะไร เพราะ A กับ B เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นศักย์ไฟฟ้าตรงนี้จะมีค่าเท่ากัน A จะมี ค่าศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ B โอเค แสดงว่านี้ไม่ใช่ละ ข้อข้อขอไข่ ศักย์ไฟฟ้าที่จุด A มากกว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด C จริงไหมจริง เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้นี้สไลด์เมื่อกี้นี้คุณน้ำพึ่งอธิบายแล้วว่า ค่าศักย์ไฟฟ้านะคะ จะมีทิศ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงของ สนามไฟฟ้าเนี่ยจากตำแหน่งที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงใช่ไหมลูก มาหาตำแหน่งที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำ เพราะฉะนั้นตรง A และ B จะมีศักย์ไฟฟ้าสูง แล้วก็ตรงตำแหน่ง C นี่จะมีศักย์ไฟฟ้าต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ถูกต้องนะคะอ่ะไปดูข้อสุดท้าย โอเค มาดูโจทย์ข้อนี้นะ เขาบอกว่าสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอมีขนาดสี่คูณสิบกำลังสี่โวลต์ per เมตรนะคะ จงหางานที่ทำในการเลื่อนประจุหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกคูลอมจาก A ไป B และความต่างศักย์มีค่าเท่าใด อธิบายโจทย์ข้อนี้ให้แตกหน่อยก็คือ มีประจุประจุหนึ่งไม่รู้แหละว่าเป็นประจุอะไรในนี้ น่าจะเป็นบวก Q ถ้าเป็นถ้าเป็นลบจะมีสัญลักษณ์ข้างหน้าละอ่ะคุณน้ำพึ่งให้เป็นประจุบวก นะตรงนี้อ่ะแล้วไอ้ประจุบวกเนี่ยมีการเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดิมของมันคือตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B มีระยะกระจัดที่เกิดขึ้นคือห้าเซนติเมตรเขาต้องการหาค่าสองค่าคือหาค่างานก็คือ W ใช่ไหมอีกอันนึงคือหาค่าความต่างศักย์ก็คือค่า V ใช่ไหมลูกเรามาดูงานกันก่อนว่าเราจะหายังไงพวกเราย้อนกลับไปดูนะว่าหางานหายังไง หาความต่างศักย์หายังไงลองดูนะ มาดูอันแรกกันก่อนเรามาหางานกันก่อน จากสูตรที่เราบอกว่างานจากตำแหน่ง A ไปยังตำแหน่ง B หาได้จากประจุประจุนั้นก็คือประจุที่เราพิจารณาเนี่ยนะคะ คูณอยู่กับสนามไฟฟ้า ใส่ให้เขาหน่อยสนามไฟฟ้านั้นแล้วเกิดระยะถูกไหม W จาก A ไปหา B เท่ากับ Q E D รู้แล้วนะ Q คือประจุนะ E คือสนามไฟฟ้าและ D คือระยะกระจัดที่เกิดขึ้นนะเทคตัวเลขเข้าไปเลย Q ของเราคืออะไร Q ของเราคือ หนึ่งคูณ สิบกำลังลบหกใช่ไหมลูกใส่หน่วยไปด้วยคูลอม คูณด้วย E คือสนามไฟฟ้าสนามไฟฟ้าของเราให้มาเป็นสี่คูณสิบกำลังสี่ V per M อ่ะและ D ของเราคืออะไร D ของเราคือห้าเซนติเมตรใช่ไหมห้าเซนติเซนติก็แปลงหน่วยให้เป็นเมตรนะลูกก็จะเป็นห้าคูณสิบกำลังลบสองเนาะเซนติเมตรใส่หน่วยไว้โอเค กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะ คุณน้ำผึ้งจะพูดเสมอเลยว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยกดเครื่องคิดเลขได้เลยจริงๆก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเข้าห้องสอบเขาเอาเครื่องคิดเลขเข้าไม่ต้องไปเสียเวลาโอเคไหมแต่ที่สำคัญคือหน่วยต้องถูกหน่วยต้องถูกนะอันนี้เมตรตัดเมตรได้ แล้วยังไงต่อ มาดูหน่วยของเราอีกอันนึง V ของเรามันคืออะไร มันคือ J ส่วนด้วย C ใช่ไหมสูตรเดิม มันคืออะไรจำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้คุณน้ำผึ้งบอกว่า V มีค่าเท่ากับ U ส่วนด้วย Q ใช่ไหมลูก Q มีหน่วยเป็น คูลอม U มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นจูลถูกไหมเพราะฉะนั้น V ของเราคือ J ส่วน C หรือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นหน่วยโวลต์ถูกไหม แต่ในที่นี้พอคุณน้ำผึ้งแปลหน่วยค่าความต่างศักย์คือจูล per คูลอมแล้วเนี่ย C กับ C ตัดกันได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้ากดเครื่องคิดเลขแล้วเดี๋ยวครูกด อ่ะได้เป็นสองคูณสิบกำลังลบสามหน่วยก็คือจูลนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วอ่ะได้ค่างานแล้วได้สองคูณสิบกำลังลบสามจูลมาที่สองเขาบอกให้หาอะไรให้หาค่าความต่างศักย์ค่าอะไร ค่าความต่างศักย์ก็คือค่า v ใช่ไหมลูก แต่เป็น v เฉยๆไหมไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าประจุ A เนี่ยมันมีการการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นต้องเป็นเดลต้า V ถูกไหมหา v เฉยๆไม่ได้ถ้า v เฉยๆก็ในกรณีที่ประจุ A มันอยู่กับที่มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเพราะฉะนั้นถ้าไม่เคลื่อนที่ไปไหนจะไม่มีความต่างศักย์เกิดขึ้นแต่ในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าหาค่าความต่างศักย์ค่าความต่างศักย์คือ A มีการเคลื่อนที่ไปตำแหน่งใหม่ก็คือไปตำแหน่ง B นั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะหาเดลต้า V นะคะซึ่งเดลต้า V มีค่าเท่ากับ พลังงานไม่ใช่สิสนาม สนามไฟฟ้าคูณด้วยระยะถูกไหมลูกสนามไฟฟ้าคูณด้วยระยะเอาใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ไป จริงๆเขาก็ไม่ใส่นะแต่ว่าคุณเพิ่งกลัวพวกเรางงใส่เวกเตอร์ไปไม่เป็นไรอ่ะสนามไฟฟ้าของเรามีเป็นอะไร ใส่เครื่องหมายลบไว้ E ของเราคือสี่คูณสิบกำลังสี่ V per M โอเค D คืออะไร ห้าคูณสิบกำลังลบสอง เมตรจ้า หน่วยให้ถูกนะลูกนะ กดเครื่องคิดเลขได้เลยอันนี้ก็เป็น สี่ห้ายี่สิบเป็นสอง สองอะไรลูก สองพัน จะใช้เป็นสองคูณสิบกำลัง สามก็ได้นะไม่ผิดใครตอบเป็นแบบนั้นก็ให้ด้วยได้เหมือนกันโอเค ใส่เครื่องหมายลบเพราะอะไรจำได้ไหมเพราะว่าศักย์ไฟฟ้ามีการเคลื่อนที่มีการพุ่งออกจากตำแหน่งที่มีศักย์ไฟฟ้าสูงไปยังตำแหน่งที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำนั่นหมายความว่าณตำแหน่ง B ค่าศักย์ไฟฟ้าน้อยกว่าตำแหน่ง A นะคะแค่นี้แหละจบแล้วจ้าขอบคุณมากนะคะ